เราอยู่รายการนอนบ้าน นอนบ้านอิ่มนี่ครับ เราพบกับผู้ร่วมรายการผู้ร่วมรายการมีเบนน้อย กับคุณสุเต้นะครับ เนี่ย พวกคุณไม่เคยใช้รถเข็นช่วยแม่ซื้อของสิ จะไปขโมยของเขา ไม่ดีเลย เดี๋ยวเราไปหาคุณอุ้ย อุ้ยครับ นี่รายการนอนบ้านอิ่ม
เดี๋ยวนะทำไมมันมัวขนาดนั้นน่ะ
เออว่ะ
นอนบ้านอิ่มนะครับ
อ่า
ตอนนี้เรามาช้อปปิ้งซื้อเนื้อซื้อหมูซื้อเหี้ยอะไรก็แล้วแต่ที่มาทำน้ำจิ้มกันนะครับ
โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวเราซื้อเสร็จแล้วเราจะตัดตัดไป
ครับ
ว่าเราไปทำอะไรกันบ้างวันนี้
ตอนตอนนี้หาเนื้อไม่เจอ
นี่เปล่าเวรกรรม เฮ้ย แต่จริงๆพวกข้างในห้างเนี่ยมันไม่ค่อยไม่ค่อยเอ่อมีเนื้อหรอก
เนื้อมีเนื้อก็อยู่ในนี้ก็จะอยู่ในแต่แต่แบบนี้ไม่น่าจะมี
นี่ไง สันคอสเต็ก เนื้อหมูเหี้ย
พี่ไปดูพี่ไปดูเบคอนกัน
เบคอนป่ะเต้ไปดูเบคอนกัน นี่ไงเนื้อวัวปะ
อันนี้อะไรหน้ากากหมู
จะรู้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่การซื้อ
สรุปให้ก้านซื้อ สไลด์
ถามทั้งอะไร มันคือเบคอนนั่นแหละ
เหรอ
แต่เบคอนมันเอาไป
ใช่เหรอหมูสามชั้นกับเบคอนมันไม่เหมือนกันหมูสามชั้นกับเบคอนมันเหมือนกัน
ลมควันก่อน แต่มันมีส่วนอะไรไหมเหรอ
เป็นการประชุมกันที่แบบคนไม่มั่นใจ
แต่ปกติเราก็เอาอันนี้ย่างแดกไม่เหรอสามครั้งอะหมูสามชั้นอะ
ได้ ว่างั้นแล้วกัน
นะถ้ากินไม่หมดก็เอามา
โซดาไหมล่ะ
เราเป็นเนื้อสไลด์พี่เราไม่ต้องใส่
โซดาลีโอนะ ที่แบบที่แบบว่ารวมกันมันกว่า
ครับผม เพราะว่าถ้าใส่นี้ไปเราแม่ง
เฮ้ยถ้าใจเรารักอะเราหมักอะไรก็ได้
เหลวแน่นอน
มันห้ามถ่ายรูปติดแอลกอฮอล์ไม่ใช่เหรอพี่ไผ่
ถ้าใจเรารักอะ
ฮะ
เขาห้ามถ่ายรูปติดแอลกอฮอล์ไม่ใช่เหรอ
ติดเบนน้อยแล้วกัน
เดี๋ยวมึงไปไล่เซนเตอร์เอา ไอ้เหี้ยแผงข้างหลัง
เดี๋ยวกู
ไอ้เหี้ยอย่างเจ๋ง
แต่ผมไม่รู้ว่ารถคือถ้ามาจอดบ้านพี่อิ่มแล้วเบนซ์มันเข้าเกียร์ N ไม่ได้อะ
แล้วมันมีปัญหา
มันต้องไปเกียร์ ก็มันเข้าเกียร์ N ไม่ได้ไงก็ถ้าแบบสมมุติว่าคนอื่นจะเข็นหรืออะไรอย่างเงี้ยเผื่อแบบไปจอดบ้านใครอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเออเออ เออเออไอ้สันงั้นไอ้ป้อมแบบเนี้ยมันมีเยอะปะวะ
เนี่ยเพิ่งเห็นครั้งแรกเลย
ทำไมทำไมมึงดูไม่ตกใจเลยวะ
แต่ผมชาร์จไฟบ้านได้ไง
อ๋อ
ก็เสียบปลั๊กเข้ารถเบนซ์พอ
สองร้อยยี่สิบโวลต์นะเยอะ
ก็เสียบชาร์จได้เลย
นี่เคยซื้อเก่งไหนวะ
ไม่มีเหรอ โอ้ โหเหล่าผู้อดแดกเบียร์หมี เต้สมน้ำหน้าแม่งดิ
จะดีเหรอพี่
<laughs> โอเคไอ้เหี้ยสมน้ำหน้าได้เหี้ยมาก
เดี๋ยวเว้ย
มันจะมีแบบเข็มทิศออกเข็มทิศออกมาแทงขาว่าเวลาแบบ
ไม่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 ใช่ไม่ใช่คอ
ออกนอกสภาพ
แม่งมาเป็นหนัง
ไงครับ ตอนนี้เราอยู่ในรายการนอนบ้านอิ่ม
ย่อ
เออในนี้เรามีพิธีกรหลักอยู่สี่คนนะครับ เดี๋ยวสี่ทุ่มปุ๊บจะเหลือสองคน
ไปไหนอ่ะ กลับบ้านคนหนึ่ง
กลับบ้านคนหนึ่งนอนคนหนึ่ง เราพบกับเจ้าของบ้านนะครับ
สวัสดีครับ
อ้าวไม่ใช่มึง
อย่าเชิญเอาไม่ใช่กว่า
เดี๋ยวไว้นอนบ้านอุ้ยนี่รอบหน้า
รอบหน้ารอบหน้าระวังร่วงระวังร่วง
รายการคนคน
อ่ะได้อยู่พี่
มันจะไหลอันเนี้ย
อ่ะพี่ฮาร์ดยื่นมาโว้ย อ้าว
เอาไปก่อนไหมเอาเข้าไปก่อนไหม
ไอเฮียกูเก็บกล้องก่อน
เป็นเบาหวานก่อน
มันจะนำแอลกอฮอล์มาทีนึง
อ๋อ
คุณปื้ดครับ วันนี้มาบ้านอิ่มยังไง
ผมนั่งนั่งแท็กซี่มา แท็กซี่ก็ให้ขึ้นมาด้วย
โอ้โหแท็กซี่ใจดี แล้วมึงบอกแท็กซี่ว่ายังไงครับ
ผมไปบ้านเพื่อนพี่ไปปะเขามาส่ง
เหี้ย ชวนชวน
ส่งรถ
เหมือนเหมือนชวน
ไม่มีตำรวจพามา
คือพวกกูนั่งคุยกันอยู่ว่า ถ้าสมมติว่าสี่ที่สี่ทุ่มปุ๊บมันจะดังปะ
ไม่ดัง
ตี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 แล้วตำรวจแม่งมาหน้าบ้านเต็มเลย
ไอ้ที่จะดังอะโทรศัพท์ ไม่ใช่ ไม่ใช่อันนี้ไอ้ไอ้ที่จะดังอะโทรศัพท์ดัง
อ๋อ จริงๆมันแล้วมันคืออะไรมันคือ GPS เฉยๆอย่างงี้ป่ะ
มันเป็น GPS
เหรอแล้วไงต่อป่ะ
มันเป็น GPS ที่
แล้วเขาก็ตั้ง location
อ่าทางทางศูนย์ควบคุมความประพฤติเขาจะอยู่หลังหน้าจอคอมเขาจะดูว่าไอ้ช่วงเวลาสี่ทุ่มถึงตีสี่เนี่ยเราอยู่ในที่ที่เราให้ข้อมูลเขาไปหรือเปล่า
อ๋อ
แต่ผมฉลาดผมให้ข้อมูลไว้สองที่
เอ้ย
ตรงไหนบ้าง
เป็นร้านฟังพีชกับไอ้ร้านอีกร้านหนึ่งไม่ใช่
อ่าคุณเต้ครับ เดี๋ยวคืนนี้เราจะอยู่ถึงกี่โมงคุณเต้
ตีสี่
เย็ดเดี๋ยวตัดเดี๋ยวเดี๋ยวทำ jump cut เลยตัดภาพเลย
ว่าเกินนี้
มึงรออีกหน่อยนึงเดี๋ยวกูกลับมาหานะ ได้แล้ว
มาถึงแบบทุกคนยังกินกันอยู่นี่กำลังเมากันอยู่กี่โมงอ่ะมันต้องอ่ะสี่ทุ่มถึงตีสี่เงี้ยเหรอ
อืมเจ็ดชั่วโมง
บังคับนอนสี่ทุ่มตีสี่มันไม่ติดสงกรานต์เหรอวะสงกรานต์ออกมาได้
นะครับ
นอนบ้านอิ่ม พวกเราได้ยิ้มกันทุกคน ไม่ต้องกังวล ทุกคนอยู่ด้วยกันตรงนี้ นอนบ้านอิ่ม เราทุกทุกคน happy จนถึงตีสี่ขอใครอย่าหนีไปแล้วกัน
ไอสัตว์ตีสี่